โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยฮะ อยู่กับผมกันอีกเช่นเคย ตรงไทยแลนด์ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Rudie ใช่ไหม ชื่อว่าอะไรวะ ใช่ฮะ Rudie ซึ่งก็เป็นตัวละครที่แบบ skill มันค่อนข้างที่จะเดอๆดาๆนะ ก็คือการพุ่งไปด้านหน้านั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาตัวเปล่านะฮะ ผมเอา ticket ของเจ้า Rudie มาด้วยนะ แล้วก็เอาของหลักไป โอเคฮะ ไปลงกันดีกว่า นี่ท่าวิ่งโคตรเอาเฮ้ย ก็จำได้ไหมฮะ ครั้งล่าสุดที่ผมอัดคลิปเนี่ย มันจะเป็นเวอร์ชันอัลฟา 1 ไม่ดิ เอาเวอร์ชันอัลฟา 0.52.52 เออนะฮะ แล้วแบบ โอ้โห Rudie นี่แบบโคตร Rudie ซึ่ง skill ของพี่แกนี่คือแบบ จะว่าไงดี อ่ะ ดูแล้วกัน นี่พี่แกมี skill ด้วยนะฮะ นี่ อันนี้คือ skill พี่แก คือแบบตัวนี้คือใช้เวลา 3 ชั่วโมงในการฟาร์มนะครับ เพราะว่าลูกออฟเนี่ยมันหายากมาก โอ้ มีบอกตำแหน่งผีด้วย สีเหลืองๆอย่างนี้ อ๋อ ออฟเมน ซึ่ง อ๋อ ใช่ฮะ เหมือนพี่แกจะเป็นแบบตัวบอกตำแหน่งไอ้นี่ด้วยนะ บอกตำแหน่ง นี่ แล้ว skill พี่แกเป็นงี้ นี่ พุ่งชน เท่มากนะ stamina พี่แกก็งันๆนะ มาตรฐาน ปึ๊บปึ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไปแล้ว เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่แบบรอนานมากเลยนะตัวนี้ เจ้า Rudie นี่มันแบบไอ้นี่มากเลยนะ ดีมากนะ คือเหมือนมันจะบอกตำแหน่งลูกออฟนะ ลูกออฟ ใช่ นี่ แล้ว skill มันแบบพุ่งชนอย่างเงี้ย โอ้ อุ้ย โอ้โห เหมือนชั้นนี้ผมจะโชคดีมากเลยแฮะ เจอ bandage กับ head kit med kit ดิ เออ ต้องเอาหาของอะไรมาซ้อนก่อนนะฮะ ไม่อยากเสียของดี ปั่นเสร็จ โอเค ปั่นเสร็จ ไม่มีของอะไรให้หน่อยเหรอ สำหรับ stealth พี่แกก็มาตรฐานเหรอ ส่วนของสวมใส่พี่แกนี่มันแบบบอกตำแหน่งลูกออฟนี้ดีมากเลยนะ แบบใช้ฟาร์มในช่วงคริสต์มาสนี้ได้ดีมากนะ เดินหาของเก็บของมา ปัญหา โอ้โห ไม่เจออะไรเลย ไปเก็บ ถือว่ารอบนี้เจอ bandage แล้วก็เจอไอ้นี่เนาะ ก็แบบยื้อไปได้ไกลมาก กดเอา ปึ๊บ แล้วเครื่องท้ายเหมือนจะแบบอยู่กลางห้องเลยปะ ไปดูกัน ใหม่ก็ โอ้ย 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 โดน หนีก่อน เฮ้ย โอ้ย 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 แต่เจ้า Rudie นี้เล่นสนุกมากเลยนะ ด้วย skill มันพุ่งอะเนาะ skill มันพุ่งมันก็เล่นสนุก โอ้ย ไป ชั้นแรกใกล้เสร็จแล้ว ลิฟต์อยู่ทางนู้นซะด้วย มา ปึ๊บ Rudie ขอชน โอ้ย แล้วก็ skill เหมือนจะโหลด 25 วิ หรือไม่ก็ 23 เลย มา แดนดี้ โอ้ย แดนดี้ แดนดี้เพื่อนรัก แดนดี้เพื่อนรัก ขอบใจมาก แดนดี้ เออ ขอบใจมาก ปึ๊บ เสร็จแล้ว โอ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อย่าเดินไปทางนู้นสิ อุ้ย อุ้ย มาได้ไงเนี่ย มาตอนไหนวะ พุ่งหนีละ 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 ไม่ขอยุ่งด้วย ทำไมรอบนี้มันแบบดูเหมือนเกมมันจะทำให้ผมมันยื้อ ยื้อจังวะ ผมอยากให้เกมมันแก้แบบไอ้พวกตอนแบบมันกระพริบตาฮะ กระพริบตาหัวมันเป็นแบบสีเทาๆด้วยใช่ไหม เออ อยากให้แก้นะ มันแบบดูน่าเกลียดอะ เหมือนแบบ layer มันโหลดช้า ร้อนๆ โอ้ย อีกตัวหนึ่งเก็บไอเนี่ยเนาะ สกุลเงินใหม่ เก็บ 700 ซึ่งก็ไอเทมนี้เหมาะดี แนะนำมาฮะ เกมเพิ่งอัปเดตนี่คือแบบแนะนำใครที่มีโรเจอร์นะ ผมแนะนำโรเจอร์เลยอะ ให้มันเห็นปึ๊บ แล้วก็ค่อยจู๊ อุ้ย โอ้โห อุ้ย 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว นี่ หลุดสักที แล้วทำไมต้องมาตรงนี้ด้วย Rudie ไม่เข้าใจ Rudie หนีก่อน อ๋อ เดี๋ยว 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 เมื่อกี้ไม่หลุดเหรอ โอ้โห เมื่อกี้แบบ เจ้ากิกเกิลนี้มันโหดร้ายจริงๆ เหมือนเป็นตัวมาตรฐานที่แบบใช้งานดีซะด้วย ลิฟต์อยู่ไหนวะ ลิฟต์อยู่ทางนู้นละ Rudie พร้อมออกตัว ไป เนี่ย โคตรเท่ นี่มีการเต้นด้วย Merry Christmas เอาลดโอกาสดีไหม ลดโอกาสดีกว่า โอ้โห ดูปก ปกโคตรน่ารัก ปกโคตรน่ารักเลย โอ้ ขอปั่นน้ำหมึกให้เสร็จ ขอไปห้าวก่อน อ๋อ ป๊อปปี้ ปี้หมด เอ้ย ป๊อปปี้ ทำไมมันมีแต่ตัวอีเนี่ย ไป วิ่ง ปุ๊บ นี่ นี่ ลูอี้เหรอ หรือมึงเจอ Rudie จุ๊บ โอ้ย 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 Rudie ติด Rudie ติด ปุ๊บ หลุดแล้ว ปุ๊บ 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 ปั่นกันเสร็จแล้ว เออ เสร็จแล้ว ไหน มีเครื่องไหนที่ Rudie ทำไม่ได้ Rudie ก็เลยเห็นมัน อ๋อ มันตัวละครลูอี้นี่แบบตอนมาใหม่ๆ นี่คือหากันควักเลยนะ สำหรับเจ้าลูอี้ แต่ตอนปุ๊บเสร็จอีกหนึ่งเครื่อง โอ้โห Rudie นี่มันเอาเรื่อง เจอเครื่องท้ายละ ใกล้ลิฟต์ไหม ลิฟต์เสีย ลิฟต์พัง อ๋อ แน่เลย ตัวอะไรเห็นกู เอ้ย ฟึบ จุก จุก โอ้ย ลูอี้ ลูอี้ทำแบบนี้ได้ไง เช็คลง 33% แต่ปั่นไวขึ้น 1.20 เอ๊ะ เออ 20 ถูกละ โอ้โห ก็ตีกลมๆ เลยนะ ตีแบบ 2% ห้วย น่าซื้อว่ะ ซื้อเก็บดีกว่า ปุ๊บ จึ๊บ อ่ะ จึ๊บ โอเค ได้ ตอนนี้คือแบบรวมอุปกรณ์ชุดใหญ่ อาจจะแบบบอกงี้เปล่าวะ บอกทุกๆ 10 วิเหรอ ผมน่าจะอ่านผิดนะ น่าจะบอกทุกๆ 10 วิ เดือนหนึ่ง โอ้ ปั่นผิด ไม่เป็นไร ปล่อยไปเลย อุ๊ย ทีชา ทีชาแบบโคตรเหลี่ยมเตอะ ไปดูฝั่งนู้นไหม มาดูตรงนี้ก่อน ปุ๊บมีไหมมีไหมไม่มี โอเค เพราะฉะนั้น โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีกันอีกครั้งนะ ซึ่งก็ผมตัดมาให้ดูแค่นี้แหละฮะ ซึ่งก็มาดูผมเล่นกันเนาะ ซึ่งสำหรับเจ้า Rudie เนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เอาเรื่องมากเลยนะ ซึ่งก็แบบโอ้โห คือซื้อมากว่าจะหามาได้นานมากนะครับ เพราะตอนแรกเนี่ย ผมไม่รู้วิธีหาเว้ย แล้วกูแบบเดินเก็บแคปซูลเดินเก็บอะไรไปนะ ก็นึกว่าแบบมันเป็นงั้น แล้วก็ใช่ฮะ มันต้องทำหลายอย่างเลยนะ ก็มันมีของให้เก็บนั่นก็คือลูกออฟสีแดงนะ ซึ่งลูกออฟสีแดงเนี่ยเอาไว้แบบ ยังไงอะถ้าเก็บแล้วมันจะได้สกุลเงินใหม่นะ ได้3อันต่อ1ลูกนั่นเอง แล้วก็จะมีการปั่นเครื่องนะ เครื่องหนึ่งต่ออันหนึ่งนะ แล้วก็การถูกผีไล่เนี่ย จะได้1อันนะ ต่อการเจอครั้งหนึ่งของชั้นหนึ่งนะ อ่ะ ก็มีแค่นี้แหละ ก็ไปดูผมเล่นกันเนาะ